สวัสดีกันอีกหนึ่งรอบนะคะกับวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด เมษายนนะคะ วันนี้ก็หยิบของใช้ในบ้านมารีวิวเล่นดีกว่าค่ะ ก็หยิบครีมนวดผม สอง ตัวนี้นะคะ ที่ได้มาจากญี่ปุ่นนะคะ ตัวแรกจะเป็น Shiseido Premium Mask นะคะ ตัวที่สองจะเป็น Tsubaki ค่ะ ตัวเป็น Premium Mask เช่นเดียวกันนะคะ ชื่อเต็มๆของเขาก็จะเป็น Premium Repair Mask นะคะ ก่อนที่จะเริ่มรีวิวเนาะเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเนื้อของเขาเป็นอย่างไรนะคะ ตัวฟีโน่นี่เอาของพี่สาวมานะคะ เนื้อเขาก็จะสีขาวประมาณนี้นะคะ ก็จะมีความเข้มข้นประมาณแบบว่าอย่างนี้นะคะ ความไม่ตกนะ แล้วเดี๋ยวมาดูซึบากิกันดีกว่านะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะซึบากิเขาจะออกเป็นสีทองนะคะ แล้วก็ เห็นไหมเอ่ยเนื้อเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เทียบกันเนาะแล้วเดี๋ยวความดูหวังว่าคงไม่หล่นนะคะ อ่า ไม่หล่นจริงๆด้วยนะคะ ก็ถือว่ามีความแน่นใกล้เคียงนะ ก่อนที่จะเริ่มรีวิวนะคะ มาดูสภาพเส้นผมนะคะนุ้ยเป็นคนผมเส้นใหญ่นะคะ แล้วก็ไปทางฟูนะคะ ไม่มีน้ำหนักเนาะ วันนี้ค่ะ จะลองหมักด้วยตัว Shiseido ทางด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็ตัวซึบากิค่ะทางด้านขวามือ คาดว่าข้างละประมาณสามนาทีนะคะ แล้วก็ วันนี้จะใช้ตัวแชมพูตัวเดียวกันนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปไดร์ผมโดยที่ไม่ลงพวก hair care oil นะคะ แล้วก็นุ้ยจะมีความรู้สึกประทับใจกับสองตัวนี้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวนุ้ยกลับมาค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันเลยค่ะ วาร์ปกลับมาอีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันดีกว่านะคะ กับทางด้านซ้ายมือนี้นะคะ จะหมักผมด้วยตัว Shiseido Fino นะคะ และทางด้านขวามือค่ะ ก็จะเป็นการหมักผมของซึบากินะคะ คือหลังจากลงเข้าไปนะคะ รอบนี้นุ้ยหมักผมมาประมาณหกนาทีนะคะ สิ่งที่แตกต่างกันคือจะบอกว่าตัว Shiseido Fino นะคะ จะล้างออกยากกว่านะคะ และหลังจากที่ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะ คือใช้มือจับนะคะ ตอนที่ผมเปียกนะ ทางด้าน Shiseido เนี่ยก็จะลื่นกว่านะคะ ทางด้านซึบากินะ แต่หลังจากเป่าผมเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่เห็นชัดๆคือผมเขาก็คือจะลดฟูได้ใกล้เคียงกันค่ะ ด้วยความที่นุ้ยไม่ใช่ผมตรงอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือถามว่าเป่าผมแล้วฟูได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ แล้วก็เวลาจับนะคะ รู้สึกว่าเขาลื่นใกล้เคียงกันมาก ตัดสินใจยากมากๆนะคะ เลยให้พี่สาวไปตัดสินใจมานะคะ ให้เขาจับผมดู คือเขาก็บอกว่าตัวซึบากินะคะ นุ่มลื่นกว่านะ แต่ว่านุ้ยก็ไม่รู้สึกนะคะ แต่โดยส่วนตัวนะ ต่อให้ตัวนี้นะคะ Shiseido นะคะ Fino นะ จะล้างยากกว่านะคะ แต่สำหรับนุ้ยนุ้ยชอบมากกว่าตรงที่ว่านุ้ยชอบกลิ่นค่ะ กลิ่นเขาจะรู้สึกว่าหอมกว่าเจ้าตัวซึบากินะคะ แต่ว่าผลลัพธ์นี่คือจะบอกว่าใกล้เคียงกันค่ะ ซื้อตัวไหนก็ได้เลยนะคะ ตามใจชอบเลยนะ อาจจะชอบกลิ่นที่ต่างกันต่างกันมากกว่าค่ะสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องไปแล้วนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างนะคะ ก็กดไลค์นะคะ กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ รักษาสุขภาพนะคะ ผมนี้จะต้องไปใส่น้ำมันแล้วค่ะ บ๊ายบาย